ชีวิตมันมีเรื่องร้อนรนคิดว่าทุกคนก็มีเรื่องร้อนใจ น้องเองก็มีเรื่องสงสัยมีเรื่องคาใจเรื่องพี่หมอคางดำ
ปลาหมอคางดำปลาหมอคางดำพี่เจ้าชู้นะพี่กินเรียบนะชอบพี่ไหมล่ะเอาเปล่าอ้าว
ปลาหมอมันมาจากไหน เร็วร้ายสร้างความระกำนากุ้งบ่อปลาชอกช้ำตอกย้ำเศรษฐกิจถดถอยปลาหมอข่าวคราวโหดร้ายเสียวใจถูกมันกินหอยทนุถนอมหอยมาแต่น้อยพอโตขึ้นหน่อยเสียวถูกพี่ กิน พี่หมอเป็นแบบนั้นไหม ต้องตรวจภายในคราวคราวได้ยิน ว่าพี่เจ้าชู้ไม่ยอมจบสิ้น ว่าพี่เจ้าชู้ไม่ยอมจบสิ้นข่าวที่ได้ยินพี่ชอบกินหอย อย่าใช้นิสัยปลาหมอ ที่ชอบกินเรียบจนชิน น้องเองก็ยังไม่ชิน น้อง
รวมเพื่อน บางตลาด เบญจมนครศรี
เก็บแล้วนะครับ เสื้อแดงเบญจมะนะครับ
อยู่ในชุดเสื้อสีแดงทั้งชุดครับสวยงามเลยทีเดียว
รวมเพื่อนยางตลาดเสื้อส้มครับ
เซลฟี่ไม่เห็นลุงเลยเว้ย เนี่ยเราเริ่มเริ่มชัดแล้วลุงด้านนี้เริ่มชัดแล้วนะลุงออกทางซ้ายตรงตึก เปิดบอลยาวมาแล้วโอ้โหบอลมันแฉล้มนะฮะ ฉลาดเห็นไหมเห็น
ควอเตอร์ที่สองครับ ควอเตอร์เลขเสมอหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะ
เรนโบว์ครับลุงกินน้ำม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง เป็นปรากฏการณ์นะครับ
เบญจมนครศรีธรรมราช
สวยงามอ๋อครับฝนก็โปรยปลายมาอีกแล้ว
นำโดยท่านรองโรจน์ครับ พันตำรวจโทไพโรจน์โชติวัน
ก็ไม่เป็นอุปสรรคครับของสนามฟุตบอลเรา สวยงามฮะใครจะถ่ายรูปตอนนี้ได้เลยครับตอนให้รู้เป็น background ได้เลยนะครับ อ่านะครับ หาดูไม่ได้ง่ายๆเลยครับลุงกินน้ำนะฮะลุงกินน้ำ
รวมเพื่อนยางตลาด
แมตช์แรกครับของบางตลาดรวมเพื่อนบางตลาดครับ บีพีบุรเมืองบางตลาดแมตช์แรก ส่วนแมตช์ที่สองนี่ของ เบญจมะนครศรีครับเสมอกับการพลบีไปด้วยดิบุจุงอารถเดียวไปแล้วลูกนี้เอาเลยครับ ได้ไหมได้ไหมโอ้โหต้องสกัดบอลออกด้านหลังประตูไป
รวมเพื่อนบางตลาดบุกไปเอาออก
เร็วๆชาลีเขารอชาลีอยู่เนี่ยประตูไม่มีเฮ้ย <laughs> ก็เห็นเห็นรู้รู้จักกันทั้งนั้นนะครับพวกเราในวงการ กีฬา ยิงลูกนี้ไปติดบล็อกครับของทีม เบญจมนครศรี พี่ติ๊กสวยมากนะลุง เอาแม่ไปนั่งไหนอ่ะพี่ติ๊ก เออเดี๋ยวนั่งก่อนเคลียร์ออกมาได้ครับ ผู้นี้จะ ยังไง ดึงจังหวะใช้กองกลางครับแม่ลูกนี้ คล้ายๆกับสจโชคนะยี่สิบแปดเนี่ย แทงช่องมาสวยดีครับแดนกลางทะลุไหมทะลุช่องมาลูกนี้แม่โดนกองหลังสกัดเอาไว้ได้แต่จับบอลแรกไม่ดีครับยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งครับ นครศรี เบญจมะนครศรี ดาบบอลมาริมเส้นต่อบอลสั้นๆแหมสวยงามทั้งคู่ครับคู่นี้เล่นกันบอลเท้าต่อเท้าแทงบอลได้ลูกนี้ยาวไปครับอดุลดักบอลไว้ได้ครับ อดีตนักฟุตบอลของสโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทยครับ อดุลหาเรียงลาบ เปิดมาลูกทีมลูกทีมลูกทีม อ่า ทีมลูกทีมเฮ้ยถ่ายถ่ายถ่ายด้วยถ่ายด้วยมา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  นานๆทีจะมีลุงมาให้เห็นเห็นหน้าเห็นตาที โอเคครับ เห็นลุงไหม แหมพัทยากรุ๊ปไม่กลัวฝนเลยนะพัทยากรุ๊ป สุดยอด
ออกไปแล้วครับเกียง
เอาละครับเบญจมาขึ้นมาแล้วครับเจ้าเกรียงให้มาจีรบจี
เบญจมะเกียงเปิดมา
เรียบเรียบโอ้โห
รบโอ้โห เอาละครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนให้มาจากกลาง
เมือง
ตรงกลางโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ดูก็ท่าก่อนมาให้
โอ้โหผิวแม่ทำพลาด
เจ้าเอ็มเจ้าเอ็มยิง
โอ้โห
ลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ
เป็นไงผู้ตัดสินว่าไงลูกนี้
เมื่อเบญจมาบอกว่าพี่ห้ามพากเบอร์
ครับ
ต้องพากชื่อ
<laughs> พักชื่อดีนะมีรู้จักชื่อไหมล่ะ ถ้าให้เบอร์มาเบอร์กับชื่อให้ตรงกันก็ได้เป็นชื่อเล่นก็ได้
มา เบญจมะเบญจมะในฐานะรุ่นพี่มันบอกว่าผมต้องรู้จักชื่อให้หมด
<laughs>
อะไรครับโอ้โหนี่แต่ลบพี่เกียรติพี่เกียรติให้มาเพลิงเพลิงเพลิงตู้นี้ตู้นู้นยิงอ่ะเอ็มเอ็ม
สจโชค
เจ้าเอ็มทำไงอ่าพี่เกียรติพี่เกียรตินี่เพื่อนผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบอร์สิบห้าให้มาแจ็คแจ็คเมื่อกี้มึงลงไปโดนยิงเลย
เอ อนี่ ถูก ถูกถูกต้องถูกต้อง เมือง เอาจริงป่ะ
เอาให้มาเพลิงน้องเพลิงนะครับ
โอ้โห
จะให้พี่เกียรติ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 โอ้โหนี่
โอ้
นี่ เอาละแจ็คโอ้โห
พี่เมืองพี่เมืองเออพี่เมืองดักไว้ได้ทีเดียว
แจ็คมึงหลอกใครมึงหลอกใคร <laughs> มึงหลอกใครมึงดูก่อนนี่เขาเป็นใคร
พี่เมืองครับพี่เมืองพี่เมือง
เอ อ อะไรครับ เอาครับดูรวมเพื่อนดูรวมเพื่อน
โอ้ดูคู่นี้ เชิงบอลดีนะ
ดูคลาสบอลคลาสบอลนะครับให้มา
ครับ
รวมเพื่อนนี่นี่ให้มาสี่แปดสี่แปด เอาละครับ เอ็ม เอ็ม ให้มา พี่เกียรติพี่เกียรติให้มารองรูด รองรูด ให้มาใครให้มายังโอ้โหพี่ชาญพี่ชาญ โอ้เอาละครับ นำเดชนำเดชให้เพลิงเพลิงเพลิงให้ใครให้ใคร เอาละครับ พอถ้าภาคเป็นจมาเนี่ยผมต้องภาคชื่อ น้องก็ตำหนิว่า ผมต้อง รู้จัก เอาครับรวมเพื่อนนะครับมาในเสื้อสีเหลืองทองนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับให้มาเบอร์สิบ มาครับ นี่เราดูคลาสฟุตบอลหกเก้าหกเก้าให้มาเบอร์สี่แปดสี่แปดกองกลางให้ไป ได้ไหมได้ลูกนี้ลูกนี้ ให้ไปไงยิงไม่ยิงให้ไป ยิงขึ้นขึ้นขึ้นโอ้นำเดช เอาละครับกองหลังสกัดพลาดเอาขึ้นทางขวาอีกครับทางขวา พี่พี่ต้องใส่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยลูกนี้ เอาละครับทีมรวมเพื่อนเนี่ยนะครับคนยืนเซนเตอร์นะครับอดีตทีมชาติไทยนะครับเบอร์ยี่สิบหกนะครับ แม้ว่าอายุจะเยอะนะครับความเก่าเยอะแต่ก็รับไปแล้วจีรถจีรถจีรถเบอร์ go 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 go
โอ้ ไม่ล้ำหน้าครับลูกนี้
ให้ใครคืนมา อ่า
บอลออกไหมยังไม่ออกครับแม่
อ่า
ต่อบอลสั้นๆมา ไหลมา
นี่ เบอร์เก้าสามมึงโดนหลอกทั้งชีวิตเลย
เอ้าให้ไม่ดีครับแต่ใจแม่ยิงลูก เขาเรียกว่าไงอะ love chicken love chicken love แปลว่ารักนะครับ chicken แปลว่าไก่ภาษาไทยรวมเป็นรักไก่
เบอร์เก้าสามนี่เขาเป็นเพื่อนรักกับณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับนี่เบอร์เก้าสาม
อ๋อเหรอโอ้โห
รุ่นน้องคนหนึ่งปี
นะทูตเปิดข้าวแกงอยู่ตรงซอยสามัคคีนี่เองนะ
ไม่กันมารวย
อ่าครับให้มาให้มาอย่างไงนำเดชนำเดชให้มาเก้าสามเก้าสามแจ็คแจ็คแจ็คทำอะไรแจ็คทำอะไร
โอ้โห โอ้ย
เออ
อดุลครับอดุลอดุล
อาดุล
ต้องแม่ตัดสินใจเตะทิ้งด้านข้างไปครับ ยี่สาม นี่ให้เขา แม่เบญจมะมาแมตช์ที่สองนี่ปรับจูนทีมได้ดีแล้วครับ บางตลาดเพิ่งเล่นแมตช์แรก ล็อกไปหนึ่งจังหวะทางขวา เดินมาด้านในครับ
เอาละครับรวมเพื่อนกันแล้วครับสกอร์อยู่ที่หนึ่งประตูศูนย์ครับเบญจมาเมื่อกี้แมตช์แรกก็เสมอมาแล้วครับแมตช์นี้จะทำไง
คุณครับพี่สาย
หกเก้า หกเก้าคืนมาอย่างให้หกเก้า หกเก้าเอาละครับ เจ้าเกียงเกียงเกียงทำไรเกียงไกลเกียงเออเอาละครับเกียงให้มาให้มาโอ้ ออฟไซด์แล้วลูกนี้ นี่คนนี้ดาราดารานะครับเล่นพระนเรศวรนะครับ แต่ไม่ได้เป็นพระเอกนะ อ่าครับรวมเพื่อนเซตบอลบิวอัพขึ้นมาใหม่จากด้านหลังนะครับแดนหนึ่งศูนย์แดนสองให้ห้าสิบห้า ห้าสิบห้าโอ้โหนี่ข้อเท้าไม่ธรรมดานะครับ มาเออสี่แปดสี่แปดเซตไปทางขวาอีกนะครับทางกาบขวากาบขวานะครับทำไง ให้มาอย่างเบอร์ห้าสิบห้าเบอร์ห้าสิบห้า เซตบอลเปลี่ยนทางมาสี่แปด สี่แปด สี่แปด คืนไปทางกราบขวานะครับ กราบขวาวางแล้วนะวางหลังลายลูกนี้เอาแล้วสี่แปดสี่แปดทำหนึ่งสองโอ้โหทะลุไป อ่าพี่เกียรติพี่เกียรติพี่เกียรติโอ้โหนี่ อ่าใจให้ลองโลดนะครับลองโลดลองโลดลองโลดดูนะครับคนนี้กำลังขึ้นผู้กำกับนะครับ ถ้าไม่โดนแบ็คขึ้นผู้กำกับร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าครับ เกียรติคืนมาเจ้าเพลิงเจ้าเพลิงให้มายัง เจ้าเกียงเจ้าเกียงมองมองจีรถ จีรถจีรถวืดทุกครั้งแล้วครับจีรถเนี่ยอ่าเอาละครับมาพี่แจ็คพี่แจ็ค
เป็นลูกทัชบอลครับ
คือเมื่อกี้ไป
ต้องทำทีมรุ่นน้องให้ได้
อะไรครับ
เป็นลูก corner นะครับของเบญจมนครศรี ขึ้นนำไปก่อนครับ หนึ่งศูนย์ นะ เปิดโยนมาลูกนี้โมงไปไม่มีใคร รวมเพื่อนครับ โอ้โหให้เฟือก ให้เฟือกดูดิแหมแปไปนะโอ้โห super save ผู้รักษาประตูจำเป็น ชลีช้าเลยกันชลี
นี่จีรถนี่นะจีรถพ่อเป็นอดีตนักฟุตบอลจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้เหรอครับ
อ่า มันยาวคลิปไปให้พ่อมึงดูนะพ่อมึงด่าตายเลย
ครับ ทำผิด
นี่ครับรองโรด
เสียบอล
รองโรดนี่ก็หลานเรียนอยู่ม.ธุรกิจนะครับ
โอ้แล้วครับ
อ่า เจ้าสันเจ้าสันเอาไม้เอกเอกเบอร์ยี่สิบสามเอกเอกเอกให้กับแจ็ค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 
พี่เมือง พี่เมืองทันไหมพี่เมือง
แจ็คแจ็คมึงทำอะไรแจ็คมึงทำอะไร
แหมโดนดึงครับ แจ็คโดนเบียดฮะ รายการเป็นลูก corner ใช่ไหม ลูกฟาวครับเป็นลูกฟาว ไปดึงครับไปดึง พี่เมืองบอกจะขอเสื้อหน่อยฮะพี่เมืองบอก <laughs> ก็ขอโทษยกมือไหว้เลยครับพี่เมือง
โห แจ็คแจ็คมึงได้ฟาวเลยอ่ะ
ได้ฟาวได้ฟาว
อ่า นี่เขาใส่เบอร์เก้าสามนี่คือชื่อรุ่นเขานะนี่พี่ชานครอสไปติด กรรมการ
ลูกศิษย์บอกเราสัญญาณหวีดเมื่อขอกำแพงนะครับ
เออ
ปกติที่เล่นจะดงรับไม่เหลืองแต่เราไม่ให้ครับบอลกระชับมิตร
ลูกนี้หมายเลขสิบเอ็ดนะครับ พี่ชานจะครอสไปเป้าหมายอยู่ที่ใครจีน็อตกับเจ้าเกียงครับ อะไรครับมองแล้วครอสมา
ดูมงเคลียร์มา
ติดหัวดุล นะครับ เอ็มเจ้าเอ็มเบอร์ห้าห้าทั้ง รวมเพื่อนรวมเพื่อนให้มาเบอร์สามสามเบอร์สามสาม
เอา สวยทีเดียวสวยทีเดียวลากหลุดมา
โอ้
หนึ่งต่อสองโอ้โหครับสามหนึ่ง
อะไรครับเบอร์สามสามโอ
โอ้้ยให้บอลเสียเอง
เนี่ย
แหม ให้บอลพลาด
นำเด็กนี่ น้ำเด็กนี่ เป็นลูกพ่อพายนะแกชอบกัญชามาก
โอ้โห เหรอฮะโอ้ อดุลแม่อ่านเกมได้ดีครับอดุลมหาเรือราบยังเก๋าอยู่
อ๋อลูกนี้เกียง
<laughs> โอ้โหครับ
อ่า
โทษกันด้วยครับเขาเรียกว่าเชฟนะฮะเชฟจังหวะ เหลี่ยมบอลดีเหลือเกินครับ
เอาละดอกโรดทำไงโอ้โหแน่
อืม
เอ็มเจ้าเอ็มให้กับให้พี่โรดพี่โรดเรียกแล้วต้องให้แกนะไม่ให้แกโกรธนะ ไปแล้วดอกโรดนี่ เร็วกว่าเสียงนะเนี่ยลูกนี้
มา
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คแจ็คมึงทำอะไร
โอ้โหลั่นลั่น จับบอลลั่นครับ โอ้ยบอลไม่ดีครับเบาไปครับ โดนกดดันครับเบญจมะไปกดดัน รวมเพื่อนเนี่ยเป็นลูก corner ครับ
เบอร์เก้าสามนี่เขาหาตำแหน่งมาสิบกว่าปีแล้วนะตั้งแต่แบ็คซ้ายแบ็คขวากองกลางแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูนี่
ครับผม ครับ
ครับมาได้ตำแหน่งนี้วิงขวา
เดี๋ยวคู่ต่อไปครับพัทยากรุ๊ปเจอกับกำพลเอนะ โอ้เป็นไงมืออาชีพมืออาชีพมีเสื้อเอี้ยมของตัวเองด้วย
โอเคพี่
ของพี่กำพล
พี่ผมไม่รู้ใช้คำอะไรกับพี่ดีนี่พี่นี่สุดยอดมาก
นี่แหละครับมืออาชีพ
ใช่ไหม คนอายุเจ็ดสิบเอ็ดการกุศล
เออ
การได้เป็นลูกน้องพี่ไหมเนี่ย
นี่ การกุศลขอให้บอก
ขอให้บอกครับนี่น่ารักเสมอพี่ครับผมเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับนี่แกว่ายังรักกันออกกำลังกายพี่มีเมียกี่คนผมถามจริงครับ
ครับผม
มีเมียกี่คน
เฮ้ยเมียเข้ามาด้วย เมียเข้ามาด้วยพี่พูดอะไร เมียอยู่คนเดียว
พี่เท่าไหร่นะสามเลยเหรอพี่ อ๋อสอง ปัดอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
ประธานแฟร์พี่แฟร์ พี่แฟร์เนี่ย
อ๋อพี่แฟร์นี่คือ
หนุ่มหนุ่มรูปหล่อแห่งแห่งฝั่งธนเลย
โอ้โหดูครับลูกนี้ผู้ตัดสินบอก advantage ได้เปรียบ
เอาแล้วครับมาแล้วครับเจ้าเกียงเกียงให้มาจีรัตล้ำหน้าอีกแล้วจีรัต
advantage advantage ไม่ล้ำครับหมายเลขโอ
อ้าว้ จีรัต
ยแต่ว่า
จีรัตโอ้
ก็คือไปยืนห้อยไว้ครับหมายเลขแปดสิบคือเมืองครับ
นี่พ่อเขาอดีตนักฟุตบอลนครศรีธรรมราชนะครับบางโน้นบางโน้น
ครับผมเจ็บไหมฮะถ้าเจ็บก็บอกครับเดี๋ยวผู้ตัดสินเป่าหยุดการเล่นนะครับ
บางโน้น ลูกบังเอ่อ อะไรครับรวมเพื่อนรวมเพื่อนดูคลาสรวมเพื่อนก่อนนะครับดูนะครับนี่ ดูนะครับการให้บอลโอ้เบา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 
โอ้โห ชน ไม่ครับ
อะไรครับรวมเพื่อน เซตบอลขึ้นมาเบอร์อะไรครับ
โอ้โหให้บอลขาดขาดเกินเกินครับรวมเพื่อน นานๆทีเล่นกันทีครับรวมเพื่อนนะ ไม่ค่อยมีทัวร์นาเมนต์เล่นนะครับเลยการเข้าขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs>
อะไรครับเจ้าเกียงเจ้าเกียงฮะจีรถอีกแล้วจีรถจีรถไปไหน
นะครับผลักดึงกันได้ครับผลัก
ไปไหน
ไปคนเดียวมาคนเดียว
อาจีรถ
ไม่มีใครต้องดึงจังหวะช้าๆมา
อ่ามาให้เจ้าเกียงเจ้าเกียงให้มายัง พี่ชานพี่ชานพี่ชานยิง
ยิง โอ้โห
โอ้
ไปแฉลบเมืองครับแบ็ค ซ้ายเปลี่ยนตัวได้ครับบอกได้เลยครับเบอร์อะไรออก
เดี๋ยวมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรบอกก่อน
ยังยัง ชื่ออะไรนะ
กูจะได้บังแอร์
อ่ะยกมือแล้วออกไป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 แล้วเข้าเลยครับเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
จีรถ จีรถไปยิงแล้วออกมาเลยบังแอร์ลงมาเลย
ออกด้านหลังประตูแล้วครับ
แอร์ลงมาเลย
เดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งแมตช์นะครับ save save กันเองนิดหนึ่ง ยังหนึ่งศูนย์อยู่ใช่ไหมฮะหนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับเอาลูกลูกนี้โอ้
โอ้โห สวยงามทีเดียวครับลูกนี้
เจ้าเอ็มลูกนี้แย่งโมง
แม่ มงเป็นประตูเลยครับ
นะครับมาจากลูกคอร์เนอร์นะครับ
ครับ
เบอร์หกครับ หนูครับหนูเบอร์หก
แม่ตำแหน่ง position ดีเหลือเกินครับลูกนี้มงไป
มองเข้าไปครับ
เบญจมะมาแมตช์ที่สองนี่มาดีเหลือเกินครับ
เอาใครเปลี่ยนเก้าสามบอกหน่อยเก้าสาม เก้าสาม
เราจะนับลูกได้เสียครับ
ไม่รู้ชื่อ
เก้าสามบอกหน่อยบอลชนะแล้วมึงอย่าอยู่เลยถ้ามึงอยู่มีมีสิทธิ์
อ๋ออ๋อหนูเบอร์ยี่สิบเอ็ดอ๋อคนละคน
ครับผม อ่ะเล่นกันต่อครับ
เอ็มทำไมไม่เปลี่ยนเก้าสาม
เบอร์หกไม่ได้แจ้งชื่อมานะฮะ มองเข้าไปแล้วครับ
มาครับตอนนี้
เบจมะ
รวมเพื่อนรวมเพื่อนให้ไป จะบิ๊กติดจะบิ๊กติดเอ็มจะเอ็มเอ็มเอ็มให้ใคร เอ็มให้พี่ชานพี่ชานพี่ชานให้ใครโอ
โอ้โห
้
โทษกันด้วยครับโทษกันด้วย
ไม่ฟาวแล้วลูกนี้ไม่ฟาวมาแล้วครับโอ้
เอ้า โอ้ผู้สิ โอ้ใจร้ายอ่ะผู้สินน่ะ <laughs> เป่าเป่าบอลอาวุโสนะฮะไม่ใช่เป่าบอลมืออาชีพ สะกิดนิดหนึ่งครับสามารถเป่าฟาวได้นะครับ เพราะว่าอายุเยอะแล้วครับ
ไปแล้วครับลองโลดครับเบอร์สิบสามครับเบญจมะ
เปิดมาทางซ้ายทันไหม
มาให้เกียงครับเกียงเบอร์แปด
ยังทันอยู่ฮะเบญจมะ
สวัสดีครับพี่หมู วันนี้มาไลฟ์สด
ไม่จะเป่าบอล
ทีมเบญจมะ เสื้อแดงครับ รวมเพื่อนบาง
แม่ให้บอลไม่ดีครับโดนตัดมาได้
บางตลาด
สวนกลับขึ้นมาทางขวาเอาละครับ
เอาละครับรวมเพื่อนนี่
ได้แล้ว
เสื้อส้ม
รวมเพื่อนมาแล้วเบอร์สามสามเบอร์สามสามเบอร์สิบเอ็ดวิ่งมา
รวมเพื่อนไปแล้ว
support แล้วให้มาเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดโอ
ไหล เอ้าลื่นล้มไปอีกแล้วครับแม่
้ อ่า
เสียหลักเองฮะ
ลองโลดให้มาเจ้าบิ๊กเจ้าบิ๊กบิ๊กมองทางขวาไม่ให้นะครับคืนไปเจ้าแอร์พี่แอร์พี่แอร์ไหลมาไหลมาเก้าสามเก้าสาม
ครับ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปเลยแจ็คแจ็ค
แบงค์ ปั๊บโอ้โหย้อนจับบอลแรกไม่ดีครับ
โอ้โห แอร์ อะไรครับนี่เบอร์เจ้าแอร์นะครับเจ้าแอร์นี่พวกนี้เป็นน้องผมนะ
ครับ
มาเจ้าเกียงเจ้าเกียงขึ้นมาเจ้าบิ๊ก บิ๊ก บิ๊กนี่แม่เขาเป็นครูเป็นเจ้าบ้านแล้วครับอ่า
อืมยิงจังหวะช้า
เอ็ม
นำไปสองศูนย์
เอ็ม เอ็มให้กับรองโรด รองโรดรองโรด ให้กับ แอร์แอร์ แอร์ทำอะไรทำอะไร อาแอร์มองตักมาแล้วครับให้ใคร เอ็มโอ้โห
โอ้ลูกนี้อันตรายครับลูกนี้อันตราย
ลูกนี้อันตรายเล่นหวาดเสียวนะครับ
ยกเท้าสูงครับยกเท้าสูง
ลูกนี้ถ้าเป็นอ่า
หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเกมสนุกสนานเหลือเกินครับ สองประตูต่อศูนย์ครับขึ้นนำไปนะครับเบญจมะ เราจะนับลูกได้เสียกันนะครับ นะครับทีม ที่เข้ารอบต่อไปนะฮะ ก็ถือว่า ทีม ทีมรวมทีมรวมเพื่อนนี่ก็ต้องบอกว่านานๆทีมาเจอกันทีครับทีมเวิร์ก ยังไม่เข้าขาเท่าไหร่
ทีมเบญจมะ
ก็ถือว่าได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
นำไปสองประตูต่อศูนย์ครับ
คู่ต่อไปเชิญเลยนะครับ
นำโดยนะท่านรองโรจน์ครับ
กำพลเอ
ไพโรจน์
พัทยากรุ๊ป
พันตำรวจโทไพโรจน์โชติวันครับ เบอร์สิบสามครับรองโรจน์ครับ